อ๋อเมื่อก่อนท่วมมากเลยครับน้ำฝนครับแล้วก็น้ำทะเลหนุนพวกบ่อปลาก็ลำบากครับไปไหนก็ยาก แต่พอมีคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิน้ำไม่ท่วมเลยครับมีน้ำใช้ครับหน้าแล้งอ่ะ อย่างหน้าฝนน้ำก็ไม่ท่วมแล้วครับ
ผ่านมากว่า สิบ ปีที่ประชาชนบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิสามารถมีชีวิตได้อย่างมีความสุข ประเทศชาติได้รับผลดีมหาศาล ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงมีสายพระเนตรยาวไกล พระราชทานพระราชดำริ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมโดยรอบสนามบินสุวรรณภูมิ และได้รับการสืบสานรักษาและต่อยอดมาจนถึงปัจจุบัน โครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสมุทรปราการ ปกป้องสนามบินสุวรรณภูมิและพื้นที่โดยรอบ ซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำแอ่งกระทะ อยู่ในทางน้ำหลาก ขณะที่การพัฒนาจำนวนมากขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้พื้นที่รับน้ำลดลง เป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของเมือง
โครงการระบบระบายน้ำสุวรรณภูมินะครับหรือโครงการสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมินี่นะครับหลักการทำงานของสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิก็คือเป็นการระบายน้ำนะครับระบายน้ำที่ท่วมขังหรือว่าระบายน้ำในกรณีเกิดอุทกภัยลงสู่ทะเลโดยเร็วที่สุดซึ่งการดำเนินงานในปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่มีสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมินี้นะครับเราสามารถควบคุมระดับน้ำได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับไม่เคยเกิดปัญหาเลยเราจะดูระดับน้ำที่คลองสำโรงซึ่งจะมีระดับต่างๆเราจะเดินเครื่องสูบน้ำเครื่องสูบที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับเพื่อที่จะระบายน้ำจากคลองสำโรงลงสู่คลองชายทะเล
กรมชลประทานออกแบบคลองระบายน้ำร่วมกับสะพานน้ำยกระดับความยาวประมาณ สิบ กิโลเมตร ทำงานเป็นทางด่วนน้ำ ส่งน้ำจากคลองสำโรงขึ้นสะพาน ข้ามคลองชายทะเลและถนนสุขุมวิทออกสู่อ่าวไทยโดยตรง บรรเทาปัญหาน้ำท่วม ลดความเสียหายได้อย่างรวดเร็ว สะพานน้ำยกระดับช่วยรองรับการระบายน้ำสูงสุดที่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จากเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ สี่ เครื่อง อัตราสูบ ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยยกระดับให้น้ำไหลตามสะพานน้ำ ข้ามคลองชายทะเลและถนนสุขุมวิทออกสู่ทะเล ในฤดูฝนปีมหาอุทกภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นเครื่องมือสำคัญช่วยระบายน้ำสู่ทะเลได้มากถึง ห้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ป้องกันสนามบินสุวรรณภูมิและพื้นที่โดยรอบ หนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร จากความเสียหายได้สำเร็จ ในฤดูแล้งคลองระบายน้ำสุวรรณภูมิความยาว สิบ กิโลเมตร ช่วยเก็บกักน้ำได้มากถึง สอง ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อทำเกษตร รักษาระบบนิเวศ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของสมุทรปราการ โครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิประกอบด้วยคลองระบายน้ำสุวรรณภูมิ ประตูระบายน้ำ ยี่สิบสอง แห่ง สถานีสูบน้ำและสะพานน้ำยกระดับ เร่งระบายน้ำออกทะเลโดยตรง ระบายน้ำในพื้นที่รอบสนามบินสุวรรณภูมิ ลงสู่พื้นที่ตอนล่างได้รวดเร็วมากขึ้น และป้องกันน้ำท่วมพื้นที่การเกษตร นิคมอุตสาหกรรม ที่อยู่อาศัยในทางตอนใต้ของคลองสำโรง โดยใช้เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการน้ำ
อีกอย่างหนึ่งนะครับโครงการสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมินี้นะครับเรามีระบบโทรมาตรนะครับซึ่งใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจนะครับข้อมูลที่ได้ของเราเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เราเรียกว่าแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งเป็นข้อมูลจริงนะครับใช้ในการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำที่จะเดินเครื่องสูบน้ำรวมถึงเราส่งข้อมูลไปที่ส่วนกลางซึ่งเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเพื่อให้ส่วนกลางใช้ในการตัดสินใจการบริหารจัดการน้ำนะครับในกรณีที่เกิดอุทกภัยในกรณีเกิดฝนตกหรือน้ำหลากจากตอนเหนือจะทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ซึ่งโครงการเราจะช่วยเรื่องระบบระบายน้ำในสนามบินสุวรรณภูมิเราจะช่วยระบายน้ำในพื้นที่รอบข้างด้วยทำให้ปลอดภัยจากการเกิดอุทกภัย
เห็นภาพชัดเจนที่สุดคือช่วยลดปัญหาการจราจรในจังหวัดสมุทรปราการ เกิดเป็นถนนคันคลองสองช่องจราจร เชื่อมจากถนนสุขุมวิทเทพารักษ์และบางนาตราด ลดความแออัดบนถนนโดยรอบได้เป็นอย่างมาก ปัญหาสถานการณ์น้ำและการจราจรจึงได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ ด้วยแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โดยทรงมอบหมายให้องคมนตรีติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อสานต่อให้โครงการบังเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด โครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สร้างความมั่นใจในคุณภาพชีวิต แก่ชาวสมุทรปราการและกรุงเทพมหานคร สร้างการเติบโตต่อเนื่องในภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจ ส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจไทยจนทุกวันนี้ นับเป็นพระอัจฉริยภาพและพระเมตตาที่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์พระราชทานไว้ เพื่อเป็นมงคลของระบบชลประทานและพสกนิกรไทย